มาเลือกไพ่กันนะคะ แฟนคนถัดไปเขาจะเป็นคนเก่าๆหรือว่าจะเป็นคนใหม่ๆ ให้คุณตั้งจิตนิ่งๆนะคะ จะมีไพ่ให้คุณเลือกทั้งหมดสองกอง มีกองที่หนึ่งและกองที่สอง ถ้าคุณรู้สึกว่ากองไหนที่สะดุดตาคุณมากที่สุดกองนั้นคือคำทำนายนะคะ เมื่อคุณเลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำตอบกันนะคะ ว่าแฟนคนถัดไปนั้น เขาจะเป็นคนเก่าๆย้อนกลับมาหรือว่าจะเป็นคนใหม่ๆนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ คุณได้ไพ่ The Moon ได้ไพ่ราชาไม้ ได้ไพ่สองไม้ ไพ่ Temperance แล้วก็ไพ่ The Tower นะคะ เห็นจากพลังงานของไพ่แล้ว คงจะเป็นใครไปไม่ได้ ก็คือคนที่เพิ่งจะมีปัญหากันนะคะ ไพ่ใบนี้เห็นไหมเนี่ย เป็นคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์กันนะคะ เป็นคนที่เคยคุยกัน นะ บางทีเขาอาจจะเป็นแฟนเก่าคุณ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่คุณกับเขาเคยลองลองศึกษาดูใจกัน แบบเป็นคนคุยก็ได้ยังไม่ถึงขั้นแฟนนะคะ และตอนนี้ความสัมพันธ์มันได้จบกันไปแล้วนะ บางคู่นี่เพิ่งจบเมื่อเร็วๆนี้ นะคะ อยู่ดีๆก็เงียบหายกันไปก็ได้ หรือบางทีทะเลาะกันนะคะ แล้วก็จบกันไปนะ หรือบางคู่ก็อาจจะห่างกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว พอไพ่มันมีความห่างกันพอสมควรนะคะ โดยประเด็นของการเลิกอ่ะ เป็นไปได้ทั้งหนึ่งอ่ะ อาจจะมีในเรื่องของตัวเลือกรักทางเลือกนะ ถ้าเป็นคนคุยเขาก็อาจจะไม่ได้คุยกับเราแค่คนเดียว ถ้าเป็นแฟนก็คือเขาอาจจะพอห่างกันแล้วเขาอาจจะเริ่มแบบไปปันใจให้คนอื่น ไปคุยคุยกับคนอื่น ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะช็อกคุณพอสมควร หรืออีกประเด็นหนึ่งเขาอาจจะไปโฟกัสเฉพาะเรื่องการงาน การเรียน ภารกิจหน้าที่นะคะ คือเห็นสิ่งอื่นอ่ะค่อนข้างที่จะสำคัญกว่าคุณ จนทำให้เขาอ่ะละเลยไม่ได้ให้เวลาหรือไม่ค่อยใส่ใจคุณ มันก็เลยเป็นปัญหาสะสมจุกจุกจิกจิก แล้วทำให้คุณกับเขาต้องจบกันไปนะคะ ทีนี้คนคนนี้ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะมีการห่างกันไป จบกันไปแล้ว แต่เขายังติดตามดูคุณอยู่นะ ยังมีการมาสอดส่อง แอบมองนะคะ แล้วเขาก็ยังคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันน่าจะยังมีโอกาสที่จะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ คุณเห็นพลังงานวงกลมไหม อารมณ์แบบวนเวียนกลับมานะคะ Temperance เขามองว่ามันยังไม่ขาดหรอก มันน่าจะกลับมาแก้ไขกันได้ มาเคลียร์กันได้ นี่คืออาการที่เขามาสอดส่อง เขามองหาโอกาสอยู่นะ มองหาโอกาสที่จะเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณ อยากที่จะกลับมาปรับความเข้าใจ อะไรที่มันเป็นปัญหาที่ทำให้มันต้องจบอะ เขายังอยากที่จะกลับมาแก้ไข โดยรวมไพ่จะสื่อสารว่าเป็นคนรักเก่าก็ได้ เป็นคนคุยที่เคยศึกษาดูใจกันก็ได้ แต่ความสัมพันธ์มันได้จบ มันได้ห่าง มันได้พังกันไปแล้วนะคะ มาฟังข้อความจากเขากันนะคะ เขาคนนี้เขาอยากจะบอกอะไร ใบแรก แค้น ใบต่อมามุมกล้อง โอ้ แล้วก็เกินขนาด รอคอย แล้วก็ ฮีโร่ เขาอยากจะบอกว่าที่ผ่านมาที่ความสัมพันธ์มันต้องจบลงไป เขารู้ว่าเขาทำอะไรแย่ๆ หรือทำอะไรไม่ดีไว้กับคุณนะคะ อาจจะทำให้คุณเสียใจมากนะ ดูสิ แบบน้ำลายฟูมปากเลยนะคะ เขาอาจจะทำอะไรให้คุณเจ็บปวดเสียใจอย่างมาก และคุณก็อาจจะโกรธเขา และไม่สามารถที่จะให้อภัยเขาได้ แต่ทีนี้ตัวเขาอะในช่วงนี้เขาก็ยังรอเวลานะ รอเวลาที่คุณจะหายโกรธ รอเวลาที่เขาอะจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ ตอนนี้เขาได้แต่แอบติดตามแอบสอดส่องดูคุณอยู่ เพราะเขายังไม่มั่นใจว่าอารมณ์สภาพอารมณ์คุณตอนนี้พร้อมที่จะให้อภัยเขาหรือยัง เพราะสิ่งที่เขาทำไว้อะเขามองว่าเขาก็ทำทำกับคุณไว้เจ็บเหมือนกันนะคะ แต่เขาสำนึกได้แล้ว เขาอยากจะเป็นคนที่กลับมา กลับมาฮีลใจคุณนะคะ แต่เขาไม่รู้ว่าคุณอะจะยังรอเขาไหม นี่คือการรอคอยแต่ว่าก็ยังมี question mark คืออาการแบบงงๆอยู่ว่า เอ๊ะ เขาจะรอเราไหม เราจะติดต่อเข้าไปตอนนี้ดีไหมนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้เขา รู้ว่าเขาทำผิด แล้วก็อยากที่จะกลับเข้ามาแก้ไขนะคะ คอยสอดส่องติดตามดูคุณ แล้วก็หาจังหวะเวลาที่เหมาะสมอยู่นะคะ กองที่สองนะคะ ได้ไพ่สี่เหรียญ ไพ่หกดาบ ไพ่หกเหรียญ ไพ่สี่ดาบ แล้วก็ไพ่ราชินีไม้ อืม แปลกดี สี่เหรียญ แล้วก็หกเหรียญ สี่ดาบ แล้วก็หกดาบ ดูเหมือนว่าคนคนนี้ ไม่ไม่เชิงว่าจะเป็นคนเก่า แล้วก็ไม่เชิงว่าจะเป็นคนใหม่นะคะ เป็นลักษณะของคนที่เคยคุยกัน แต่อาจจะยังไม่ได้มีสถานะที่ชัดเจน ตอนที่คุยกันอ่ะ ก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นอะไรกันแน่ เพราะสังเกตนะคะว่ามันจะมีมีตัวเลือกนะคะ มีมีตัวเลือกมีทางเลือกหกเหรียญนะคะ แล้วก็สี่เหรียญเนี่ยดูเหมือนตัวเลือกมันมากกว่าหนึ่งคน นะคะ คือณตอนนั้นคุณกับเขาก็ได้รู้จักกันได้คุยกัน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นคนคุย หรือเป็นแฟน แต่มันเป็นลักษณะว่าความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน เหมือนเขากับคุณอ่ะยังไม่ได้ให้กันมาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณอาจจะให้เขาร้อยแต่เขายังให้คุณไม่ถึงร้อย นะคะ อาจจะกักกักความสัมพันธ์อยู่ แล้วก็ดูเหมือนว่า มัน มันทำให้เกิดปัญหา เกิดปัญหาและอุปสรรคขึ้นระหว่างความสัมพันธ์ เห็นไหมคะเนี่ย ไอ้ความที่ยังไม่ชัดเจนเนี่ย ยังไม่เลือกเนี่ย เหมือนทุกอย่างอ่ะเขาเก็บไว้หมดเลยอ่ะ บางทีสี่เหรียญเขาอาจจะเหมือนกับว่ามีคนคุยมากกว่าหนึ่งคน แล้วเขายังไม่เลือกใคร หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ มีคนคุยแล้วยังไม่เลือกนะคะ กับเห็นไหมหกเหรียญเนี่ย มันมี balance แบบว่าความสัมพันธ์ที่แบบเหมือนมีใครคนใดคนหนึ่งอ่ะ ได้ ได้มากกว่า ได้น้อยกว่า มีใครคนใดคนหนึ่งที่เหนือกว่า ที่โดดเด่นกว่า นะคะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันคลุมเครือ นะ ตรงเนี้ยมากกว่าที่ทำให้คุณกับเขามีปัญหากัน แล้วมันก็เลยห่างกันไป ทีนี้พอคุณกับเขาได้ห่างกันแล้วอะ ไม่ได้ ไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ ไม่ได้คุยกันละ เขาเกิดไปคิดได้แล้วว่า เขาเสียดายคุณนะ นี่ไพ่ราชินีเหรียญขึ้นมา เขาเสียดายคุณ เขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์ ถ้าเทียบในบรรดาตัวเลือกที่เขามีทั้งหมดน่ะ คุณน่ะโดดเด่นที่สุด นะคะ คนคนนี้เนี่ย ราชินีไม้เป็นคนที่ เอ่อ รูปร่างหน้าตาดี สวยหล่อ เก่ง ฉลาด หน้าที่การงานดี ทำงานเก่ง แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ ค่อนข้างที่จะแบบมีเสน่ห์มากอะ เวลาเข้าสังคมอะก็จะมีความโดดเด่นนะ น่าหลงไหลเนี่ย มีงูด้วย เป็นสัญลักษณ์ของความที่แบบว่าน่าหลงไหลนะคะ เพราะฉะนั้น ช่วงที่คุยๆกันอยู่อะ ยังไม่ชัดเจนกับคุณ เพราะก็ยังแอบ แอบอยากเลือกอะ แอบกักกักความสัมพันธ์ แต่พอวันที่ห่างกับคุณไปแล้ว เกิดไปคิดขึ้นได้ แล้วเกิดเสียดาย เขาคนนั้นแหละค่ะ ที่กำลังที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ข้อความจากเขานะคะว่าเขาอยากจะบอกอะไรนะ เลือกไพ่สักครู่สิ เขาอยากจะบอกว่าที่ผ่านมานะคะ ในช่วงที่คุณกับเขาได้ศึกษาดูใจกันน่ะนะ ในฐานะคนคุยอะ เขารู้ดีว่าเขาอาจจะทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีหรือรู้สึกไม่พอใจนะคะ มันเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาอะ สิ่งที่คุณทำให้เขาอะ มันมากกว่าสิ่งที่คุณได้รับ เหมือนคุณเป็นฝ่ายที่ต้องพยายาม พยายามเพื่อเขาตลอด เป็นฝ่ายให้ตลอด และเขาก็เป็นฝ่ายรับ อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นบางคนบอกว่าให้ความรักแล้วรู้สึกดีๆ แล้วก็พยายามไปที่เขา แต่ในขณะที่เขากลับเป็นฝ่ายที่ทำดีกับคุณมาได้ไม่ถึงที่คุณทำให้เขาด้วยซ้ำนะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึก รู้สึกไม่ค่อยโอเคกับความสัมพันธ์ในตอนนั้นสักเท่าไหร่ หรือบางทีเขาก็แบบค่อนข้างที่จะแบบใจกว้างเนาะ เผื่อแผ่ความสัมพันธ์ไปหาคนเยอะแยะนะ ซึ่งณจุดนั้นคุณก็เลยเริ่มรู้สึกแล้วว่า คุณก็เลยมาคิดแล้วว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปอ่ะ เราจะอยู่ในสถานะแบบนี้ มันเหมือนมีก็เหมือนไม่มี มีคนคุยก็เหมือนไม่มี มีแฟนก็เหมือนไม่มีอ่ะ คุณเริ่มรู้สึกอย่างนั้นอ่ะ มันก็เลยทำให้คุณอ่ะ หันหลังเดินออกจากเขาไปนะคะ ทีนี้พอช่วงที่เขาได้ไปอยู่กับตัวเองอ่ะ นั่งเดียวดายอยู่ตรงเนี้ย การที่เขาได้อยู่กับตัวเองอ่ะ ความเงียบ มันทำให้เขาได้ใช้ความคิดเนี่ย ไพ่ใบนี้คือความคิดนะคะ เนี่ย มันทำให้เขาได้ใช้ความคิด อารมณ์แบบสติมาปัญญาเกิด เขาคิดได้แล้วค่ะนะคะ และตอนนี้เขากำลังคิดข้อความดีๆ เป็นบทกวีเลยนะ เตรียมที่จะส่งข้อความนั้นน่ะ มาง้อคุณ มาขอโอกาสคุณ เนี่ย นั่งเขียนบทกวีไพ่ใบเนี้ยนะคะ นั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารนะ ใครที่ชอบช่อง Natcha Magic Channel นะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้ คลิปวิดีโอนี้แชร์ออกไปให้คนอื่นๆด้วยนะคะ แล้วก็สนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ที่ ไลน์ นะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ